โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว M191 Bell นะครับ หรือ Bell M191 นั่นเอง ตัวนี้ ผมเปิดราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับ พร้อมเล่น 1,900 บาท ฟรีค่าจัดส่งนะจ๊ะวัยรุ่นนะครับ มาเปิดกล่องกันเลยนะครับ เปิดกล่องก็มีปืนกับแมกกาซีน 2 อย่างตามสไตล์ Double Bell นะครับ ตัวปืนเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ไม่ใช่สีเงินนะ เป็นบรอนซ์เงินนะครับ นะ สภาพก็ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ แต่สภาพดี นะครับ ถึงแม้จะยิงมาบ้างแต่ก็ยังโอเคอยู่นะฮะ อ่ะ ดูข้างในกันนะครับให้ดูระบบก่อน safe ใช้ได้ปลด safe หลังอ่อนใช้ได้กำลังอ่อนร่างกายใช้ได้นะครับ ปึ๊บถอดถอดถอด ปึ๊บ หลุดแล้วนะครับดูชุดล่างก่อนนะครับ ดูซิว่ามันมีอะไรสกปรกสกปรกไหม ก็เลอะอยู่นะพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าผมฉีดซิลิโคนไปแล้วรอบนึงนะเพื่อที่จะ เช็ครอยแตกนะครับ แต่มารุ่นหลังๆนี่ผมเริ่มจะเช็คข้างนอกแล้วนะเริ่มไม่เช็คในคลิปแล้วเพราะว่าบางทีเจอรอยแตกแล้วต้องนั่งซ่อมนี่บางทีผมก็หัวเสียเหมือนกัน นะครับคือบางทีเช็คเลยเนี่ยจะชัวร์กว่านะครับเพราะว่า จะได้ตัดปัญหานะครับ รอยแตกเล็กๆน้อยๆบางทีมันมองยากนะพอมันมีคราบดำๆเข้าไปติด นะพอมันมีคราบดำๆไปติดปุ๊บเวลาจะมองเนี่ยมันไม่เห็นนะครับ เลยคิดว่าโอเคตอนนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ เอาซะหน่อย นะครับเช็คไปเลยนะครับล้างไปเลยล้างไปหนึ่งขั้นตอน นะครับ พอจะได้เช็คเจ้าตัวพวกอุปกรณ์ต่างๆว่ามันสึกหรอไหมเสียหายไหมหักไหมอะไรอย่างนี้ นะครับ ใส่สไลด์กลับนะครับผม เรียบร้อยนะครับแล้วก็ฉีดซิลิโคนนะครับ คลิปนี้ไม่ต้องพูดเยอะเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นรุ่น standard ครับคนทั่วไปจะรู้จักกันอยู่แล้ว1911นะครับ ตัว standard สุดๆนะฮะใครๆก็รู้จักนะครับ191ยกเว้นอาจจะบางคลิปอาจจะนานเพราะหนึ่งเรื่องข้อมูลนะครับแต่นี่คือรุ่น standard อยู่แหละ Arms Bell เนี่ย standard สุดๆเลย นะครับโอเค ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Bell M191 นะครับมา แก๊สนะฮะแก๊สที่ใช้ทดสอบก็เป็น EP 1000นะครับ ช่วงนี้จริงๆมันมีเจ้าตัวแก๊ส12นะครับแต่ว่าเป็นกระป๋องเล็กผมเลยยังไม่ได้สั่งมานะครับกระป๋องใหญ่ช้ามากกระป๋องเล็กมันเล็กจริงๆนะ แต่ราคามันก็ถูกกว่ากันแค่ไม่กี่บาทอ่ะ ก็เลยคิดว่าไม่ควรเอามาขายดีกว่าก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอกระป๋องใหญ่เข้ามาเดี๋ยวผม ค่อยโพสต์บอกอีกทีหนึ่งนะครับ นะ อ่ะหมัดแก๊สนะครับ กดค้างไว้6-10 วินาทีนะครับก็ค่อยๆปล่อย โอเคนะครับ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ใส่ลูกนะครับใช้ตัวช่วย speed load ปึ๊บ ผมว่าน่าจะเป็นที่หัวไอตัวหัวเนี่ยมันแน่นนะครับทำให้ลูกผมไม่ค่อยจะไหลเลย นะครับต้องเขย่าเข้าไป นะครับ ใช้คำว่าตัวหัวช่วย speed load นี่ ทำงานได้ดีนะครับกับใช้ว่าใช้ได้กับปืนเกือบทุกรุ่นนะครับกับ magazine เกือบทุกรุ่นนะฮะ ใช้คำว่าหลากหลายนะครับหลากหลาย นะ โอเคมานะครับ โอเคมาว่าความแรงนะครับเมื่อกี้ประเด็นเอาคำว่าความแรงว่า เฮ้ยหนาว306 310 329เอ้ย298จะไป329เลยล่ะ298นะครับ ความแรงถือว่าใช้ได้นะครับ ความแรงใช้ได้แล้วต่อไปเราก็มาดูความแม่นยำกันดีกว่าครับผม โอเคมาเป้า10เซนนะครับระยะ10เมตรเอ้ย15เมตรก่อนเลยนะครับเป้าเล็กกับเป้าใหญ่นะ นี่เลยนะครับเป้านี้นะครับอยู่ข้างพัดลมด้วยลืมย้ายไม่เป็นไรซัดเลยนะครับไม่โดนหรอก โอ้ปืนเบล15เมตรก็ งั้นนะครับไปดูระยะ10เมตรกัน มาระยะ10เมตรนะครับ พอได้นะครับพอได้ โอเคไหมนะครับยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมเล่นเสร็จแล้วนะครับอันดับแรกเราเอา magazine ออกก่อนเลยนะครับผมออกเสร็จแล้วนะครับดึงสไลด์ถังลงแบบนี้เอาร่างกายทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผมให้แนะนำมาใช้เป็นวิธีนี้นะครับไม่ใช้วิธีการตบคันแขวนลงเพราะว่าทำให้สไลด์สึกค่อนข้างไวนะครับเพราะว่าอายุการใช้งานของวัสดุพวกนี้มันก็นานอยู่นะครับถ้าเราเล่นให้มันดีๆนะเล่นแล้วดูแลมันนิดนึงนะครับใช้วิธีการดึงสไลด์ถอยหลังลงนะครับนะเพราะส่วนใหญ่ตัว Bell Army เนี่ยไอตัวเนี้ยจะไม่ค่อยแข็งสปริงล็อก safe กับล็อกคันแขวนเขาจะไม่ค่อยแข็งเท่า WE เขาจะแข็งนะครับเป็นบางรุ่นนะอาจจะต้องแบบพอแขวนปุ๊บเราอาจจะต้องดึงแล้วตบช่วยเพื่อให้มันลงนะครับ นะให้ใช้วิธีนี้นะครับอย่าไปติดแบบตบคันแขวนลงเล่นๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าคันแขวนพวกนี้มันก็เป็นวัสดุที่เป็น คือวัสดุของคันแขวนเนี่ยจะหนากว่าสไลด์บางรุ่นก็เป็นเหล็กบางรุ่นก็เป็นอลูมิเนียมนะครับต่อให้เป็นโลหะเหมือนกัน ไอความหนาบางเนี่ยเจ้าตัวสไลด์จะบางกว่าไอตัวคันแขวนจะหนากว่านะครับเหตุใดที่ตัวนี้มันหนาก็นั่นแหละเขากันหักนะครับเพราะว่าสไลด์เนี่ย เวลามันรับบากแรงเขาเรียกว่ารับแรงกระแทกเนี่ยเวลา safe เนี่ย เวลาขึ้นคันแขวนเนี่ยขอโทษ มันรับแค่ครึ่งเดียวนะครับเขาไม่ได้บากทั้งชิ้นเพื่อเป็นร่องนะครับเขาบากแค่ครึ่งเดียวเพื่อที่จะให้มันแขวนได้นะครับผมก็เล่นให้ระวังกันสักนิดนึงนะครับไม่แนะนำไม่ใช้วิธีนี้ นะครับง่ายกว่านะครับและอย่างคือมันช่วยยืดอายุการใช้งานวัสดุนะครับแล้วก็เล่นเสร็จแล้วก็อย่าลืม เล่นถ้าท่านใดลงสนามเนี่ยอันนั้นยิงหนักแน่นอนอย่าลืมล้างทำความสะอาดกันด้วยนะมันจะมีฝุ่นมีสิ่งสกปรกเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวปืนท่านอยู่แล้วถ้ายิงเล่นที่บ้านเนี่ยนานๆทีเอามาถอดล้างสักทีหนึ่งก็พอนะครับสักเดือน2เดือนนะครับหรือไหนไม่สะดวกจะส่ง service ร้านก็ได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา LINE @bkairsoft นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ